ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง สาม หก หก ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
ธรรมนำทางตอนที่ 31 ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
เป็นความจริงว่าเพื่อเยี่ยมเยียนปราศัยกับมารดาบิดาและญาติมิตรทั้งหลายแต่ก็สุดที่จะห้ามปรามพวกท่านเหล่านั้นไม่ให้มาเยี่ยมเยือนหรือถวายเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ข้าพเจ้าอย่างที่แห่งนี้ได้ ในช่วงเวลานั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ทรงตัดสินพระทัยจาริกไปยังแคว้นมคธแต่ก็ไม่ทราบว่าจะประทับยังที่แห่งใดเพราะยังไม่มีผู้ใดเดินทางมาจากแคว้นนั้นเลยท่านผู้อาวุโสในที่สุดพวกเราผู้อยู่ในเชตวันวิหารก็ได้ข่าวว่าบัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ทรงกำลังประทับอยู่ที่เขาคิชชะ กูฏอันตั้งอยู่ใกล้กรุงราชคฤห์ราชธานีแห่งแคว้นนั้น ได้มีภิกษุหมู่หนึ่งจาริกมาและให้ข่าวความทรงพระสำราญแห่งพระศาสดาเวลานั้นเองข้าพเจ้าจึงคิดว่าจะออกเดินทางไปชนบทชายแดนอันห่างไกลจากเครือญาติและชุมนุมชนมีเสนาสนะป่าอันเปล่าเปลี่ยวเงียบสงัดเหมาะแก่การเจริญสมณธรรมเมื่อทราบว่ามีภิกษุหมู่หนึ่งเดินทางจากแคว้นมคธให้ข่างแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าข้าพเจ้าจึงเข้าไปหาภิกษุเหล่านั้นเพื่อที่จะสอบถามความเป็นไปในขณะที่พระศาสดาทรงประทับอยู่ที่เขาคิชกูฏภิกษุรูปหนึ่งได้มีแก่ใจเล่าให้ ข้าพเจ้าฟังอย่างละเอียดถี่ถ้วนท่านผู้อาวุโสข้าพเจ้าไม่สนใจอะไรเท่ากับธรรมกถาตอนหนึ่ง ที่พระศาสดาของเราตรัสสอนเหล่าภิกษุสาวกยังเขาคิชกูฏตามคำบอกเล่าของภิกษุผู้จาริกมานั้นว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าชี้พระหัตถ์ไปยังขุนเขาลูกหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าเวบุลบรรพตแล้วตรัสเล่าประวัติในกาลนั้นดังต่อไปนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสงสารความท่องเที่ยวในเวียนว่ายตายเกิดนี้อันไม่มีที่สิ้นสุดเบื้องต้นที่สุดของสัตว์ผู้มีอวิชชาหรือความเขลา และนิวรณ์หรือสิ่งที่ขัดขวางไม่ให้จิตใจ บรรลุถึงความดีได้กับทั้งยังมีตัณหาหรือความทยานอยากและสังโยชน์หรือเครื่องผูกรัดพัวพันไว้กับกิเลสผู้เที่ยวเวียนว่ายในการเกิดและการตายอยู่นั้นไม่ได้ปรากฏเลยดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมา ในยุคสมัยก่อนเวบุลและบรรพต นี้มีนามว่าปาจีนวงมนุษย์ในยุคสมัยนั้นมีนามว่าชาวติวระมีอายุประมาณ สี่หมื่น ปีย่อมขึ้นลงภูเขาปาจีนวงกินเวลาถึงแปดวันนั่นคือขึ้นสี่วันลงสี่วัน ในยุคสมัยนั้นเอง พระกกุสันธาอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกมีอัครสาวกนามว่า วิ บรรลุถึงความดีได้กับทั้งยังมีตัณหาหรือความทยานอยากและสังโยชน์หรือเครื่องผูกรัดพัวพันไว้กับกิเลสผู้เที่ยวเวียนว่ายในการเกิดและการตายอยู่นั้นไม่ได้ปรากฏเลยดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมา ในยุคสมัยก่อนเวบุลและบรรพต นี้มีนามว่าปาจีนวงมนุษย์ในยุคสมัยนั้นมีนามว่าชาวติวระมีอายุประมาณ สี่หมื่น ปีย่อมขึ้นลงภูเขาปาจีนวงกินเวลาถึงแปดวันนั่นคือขึ้นสี่วันลงสี่วัน ในยุคสมัยนั้นเอง พระกกุสันธาอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกมีอัครสาวกนามว่า วิ ทูรกับสัญชีว่าเป็นสาวกคู่ที่ดีเลิศดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ชื่อของภูเขาลูกนี้ได้อันตรธานหายไปแล้ว มนุษย์เหล่านั้นก็ตายจากไปหมดแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นก็ปรินิพพานแล้วสังขารทั้งหลายนั้นไม่เที่ยงไม่ยืนยงไม่น่าวางใจเช่นนี้แหละ เหล่าภิกษุสาวกทั้งหลาย จึงควรแท้จริงที่จะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวงสมควรที่จะพ้นไปเสียดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในยุคสมัยหนึ่งเวบุลบรรพตมีนามว่าวงกฏมนุษย์สมัยนั้นมีนามว่าชาวโรหิตสะมีอายุประมาณ สามหมื่น ปีย่อมขึ้น ลงภูเขากฏกินเวลาถึงหกวันนั่นคือขึ้นสามวันลงสามวัน ในยุคสมัยนั้นเอง พระโกนาคมนอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกมีอัครสาวกนามว่าพิยโยสะกับอุตระ เป็นสาวกคู่ที่ดีเลิศดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ชื่อของภูเขาลูกนี้ได้อันตรธานหายไปแล้ว มนุษย์เหล่านั้นก็ตายจากไปหมดแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นก็ปรินิพพานแล้วดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในยุคสมัยหนึ่งเวบุลบรรพตมีนามว่าสุปัตมนุษย์สมัยนั้นมีนามว่าชาวสุปิยะมีอายุประมาณ สองหมื่น ปีย่อมขึ้น ลงภูเขากฏกินเวลาถึงสี่วันนั่นคือขึ้นสองวันลงสองวัน ในยุคสมัยนั้นเอง พระกัสสปรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกมีอัครสาวกนามว่าติสสะกับภารทวาชะ เป็นสาวกคู่ที่ดีเลิศดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ชื่อของภูเขาลูกนี้ได้อันตรธานหายไปแล้ว มนุษย์เหล่านั้นก็ตายจากไปหมดแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นก็ปรินิพพานแล้ว แต่ว่าตอนนี้บรรพตนี้มีนามว่าเวบุลและมนุษย์ในสมัยนี้มีนามว่าชามคต มีอายุประมาณน้อยลงและสั้นผู้ใดที่มองดูว่ามีอายุยืนนาน ผู้ นั้นจะมีอายุยาวกว่าหนึ่งร้อยปีหรือมากกว่านั้นเล็กน้อยชาวมคธย่อมขึ้นลงภูเขาเวบุลและกินเวลาชั่วครู่เดียวเท่านั้นและในยุคสมัยนี้เองเราก็อุบัติขึ้นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในโลกมีอัครสาวกนามว่าสารีบุตรกับโมคคัลลานะเป็นสาวกคู่ที่ดีเลิศดูก่อนภิกษุ ทั้งหลาย